กลับสวัสดี everybody เอฟ ซี AOVER Channel ครับ กลับมาอีกครั้งครับกับนี่ฮะ รอบสองครับ รอบสอง ส้มตีนวัวนะครับ ครั้งที่แล้วบอกว่าส้มตีนวัวคืออะไรนั้นไม่รู้ แต่ครั้งนี้รู้แล้วครับ ด้วยความติดใจนะฮะท่านผู้ชมเลยสั่งมากินอีกรอบหนึ่ง นะครับ นี่ครับยายกะลอตลาดไทยฮะ สั่งกินกันได้ นะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับมาเลยครับ กับส้มตำส้ม ทุกอย่างเป็นส้มหมดนะ คนอีสานเขาจะเรียกทุกอย่างส้มหมด ส้มตำทั้งทั้งที่เอามะละกอมาตำก็ส้มนะครับ ส้มตีนวัวทั้งทั้งที่เอาตีนวัวมาทำนะส้มหมด อืม โคตรสุด เอาชิ้นใหญ่ๆ อืม โคตรอร่อย ข้าวสวยร้อนๆ อืม เข้ากับ กับบรรยากาศฝนตกๆครับ อืม อืม อร่อยจริงๆคุณผู้ชม อืม นี่นะ ไปสั่งมา ได้มันเป็นทัพเปอร์แวร์เลย คือจริงๆเอาวันนี้มันต้องใช้ข้าวเหนียวนะ แต่ว่าไม่มีข้าวเหนียว ข้าวสวยร้อนๆแล้วกัน แซ่บจริงคุณผู้ชม ดูชิ้นนี้ คุณผู้ชมดูชิ้นนี้ นี่ อืม อืม กรึบกรึบ อร่อยมาก อืม อืมทิชชู่อยู่ไหน นี่ครับคำโตๆเลย อืม อร่อยครับ อร่อยจริง กระดูกนะไม่ใช่ฟัน อืม อืม เสียงมันกึดกึดกึดเลย ขออนุญาตกินน้ำเก๊กฮวย มันสดชื่นนะเหมือนได้ยืนบนจอมปลวก จอมปลวกคืออะไรวะ ทำไมต้องสดชื่นอยู่บนจอมปลวก อืม ด้วยความอร่อย ของส้มตีนเนี่ยนะครับ ก็เลยเกิด อี พี ที่สองขึ้นมา ถ้าใครติดตามจะ จะรู้ว่า ครั้งที่แล้วโอกินส้มตีนวัวที่สวนหลังบ้าน นะครับ อร่อย ด้วยความที่มันอร่อยเนี่ยแหละ โอเลยต้องมีรอบที่สอง อร่อยจริงครับคุณผู้ชม นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับกับกับ คลิปกิน อาหารแปลกๆ อร่อยอร่อยแบบนี้นะฮะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ AOVER Channel เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรให้ดู ติดตามนะครับ วันนี้ไปก่อน แซ่บจริงๆ บ๊ายบายคุณผู้ชม สวัสดีครับ